นี่ไอ้ไอ้อะไรวะ
ครับผม
คือวันเนี้ยวันเนี้ยคือผมจะยื่นตีอะครับยื่นตีโฮปอะโฮปจะปัดปะ
อุ้ย อุ้ย
เอออยากตีเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ไม่อยากอยากเล่นเฉยๆครับแบบห้าสิบใบขำๆอะไรเงี้ยไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
ยื่นตีเลยเหรอ
ไม่ได้มีเรื่องอะไร
ตีคำถาม
ใช่ก็แค่อยากแค่อยากมาสอบถามเฉยๆครับว่าถ้าสมมติเนี่ยถ้าผมยื่นตี ยื่นตีไปเนี่ยคือบอสหวังจะปัดไหมผมแค่อยากรู้เฉยๆไง อืม
อยากทำไมถึงอยากตีอ่ะผมถาม
มันเหงาอะครับมันไม่มีใครเล่นด้วยอะตอนเนี้ย
ผมไม่ไหวก็ลอง ไม่ลองตีไม่ลองคุยกับเฮียติด้วยเฮียติเขาเหงาอยู่นะ
มันโหมัน มัน
เพิ่งตีกันไปเอง
มันเล่นกันจนเบื่อแล้วครับอันเนี้ยคือเห็นหน้าแล้วเหม็นแล้วครับมันมันเริ่มเหม็นแล้วอะ
จริงพวก
กับโฮปนี่มันนับครั้งได้เลยครับมันไม่บ่อยไงนานๆจะใส่กันสักที
แต่ถ้าเฮียจะเล่นอ่ะเฮียต้องยื่นก็ได้
เฮ้ย
อุ้ย
เอาดีๆไฟเขียวเลยไง
ไอ้ผมผมเล่นกับเฮียได้อยู่แล้ว
เออง่ายเดียว
อ่ะเอาจริงอ่ะแบบมาขอแบบมาเล่นอะไรเงี้ยผมเล่นได้อยู่แล้วผม อยากฝึกเด็กผมกัน
อืมตอนนี้ผมก็เจนใหม่เยอะเลยก็อยากอยากอยากวอร์มมือไง ใช่
อยากเล่นวันไหนอ่ะ
ได้หมดเลยครับตอนนี้เลยก็ได้ครับผมได้หมดเลย
ตอนนี้น่าจะไม่ไม่พร้อมอ่ะเป็นพรุ่งนี้ไหมเฮีย
ได้ได้ครับได้พรุ่งนี้ก็ได้
ไอพี่แต่คนในแก๊งเขาติดติดธุระยาวเป็นยี่ยี่สิบบวชเกือบวันที่ยี่สิบเลยนะพี่หวัง
เออว่ะมันไปบวชอ่ะ
อ้า
คนในแก๊งผมไปบวชอ่ะสักยี่สิบห้าได้ไหมสักวันที่ยี่สิบห้าใส่แบบพร้อมๆให้เซ็ตคนให้พร้อมถ้าอยากเล่นผมว่า
ฮะ มึงขายเรายิ้มกันเหรอไอสัตว์
รอชนกันมันๆน่าจะสนุกกว่า
ยี่สิบบ้านแม่มึงไงเฮีย
ชนไปตอนนี้พวกผมก็ตายเปล่า พูดกันตามตรงอ่ะ คนผมไม่พร้อมชนไปก็ไม่หนุกอ่ะ
เฮ้ย
มันมีไปบวชด้วยอ่ะไปบวชสองคนอ่ะ
ไปบวช ออกบวชสองคนแล้วครับ
ผมไม่สนนะ
ใช่ครับใช่
ตอนรับพิเศษได้ไหมอ่ะสองคนนั้นออกแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยได้ไหม เดี๋ยวผมเอาน้องไปเล่นด้วยคนหนึ่งเอาเพื่อนไปเล่นด้วยคนหนึ่ง
พี่ตีเตียผมก็ได้งั้นอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
น้องใจเย็นน้องเพื่อนพี่น้อง น่าสนใจนะ
เฮียไม่ลองแบบ กินเคดีหน่อยเหรอ
โอ้ยเขาเพิ่งโดนในเมเคมาไงไม่อยากไปแกล้งเขา
โอ้ยอย่าใช้คำว่าโดนนี่ว่ะเฮีย
โอ้ใช้คำว่าโดน ใช้คำว่าโดนเหรอ
อืมไม่อยากไปซ้ำเติมเขาไง วันที่ยี่สิบเลยเหรอโอ้โหนานจัดเลยนะ
รู้สึกประวัน
บวชสิบ
ใช่ใช่ครับ
เลยอ่ะ
สี่วันนะครับบวชสองอาทิตย์แล้ว
อืมเอาสปงเลยดิ เชี่ยไม่เอาสปงเลยดิสัตว์
ไม่ผมว่าตีได้อยู่แล้วแต่ว่าน้องมันบวชจริงอันนี้ผมผมว่าจะไป ขอทำเรื่องบวชไอซีด้วยอยู่เนี่ย
อืมรั่วเลย
ครับ
คืออย่างนี้ครับบอสหวังคืออย่างนี้ครับจริงๆผมไม่ได้มา ไม่ได้มาแบบเชิงนั้นอยู่แล้วอะคือจริงๆถ้าผมยื่นไปวันนี้ใช่ไหมแล้วคือถ้าบอสหวังปัดอะ คือผมมีเรื่องซื้ออยู่แล้วไง แต่ผมไม่อยากซื้อเรื่องนี้เฉย งั้นพูดตรงๆเลยอะเรื่องมันติ๊งต้องอะ ก็เลยอยากมาแบบยื่นแล้วให้ให้ให้บอสหวังรับดีกว่า
ไม่สุดท้ายแล้วถ้ายื่นมามันก็ยังมีเรื่องติดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เรื่องอะไรอะไรนายบอกไปดิน้องบอกบอกเขาไป
ผมโดนปล้นแล้วแทง
อืมเรื่องมันมันแกล้งกันเล่นนะครับผมไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเล่นจริงผมก็เลย
อืมใช่แทงแล้วปล้นผมไม่ชอบไม่ชอบครับ
ใช่อืมน้องผมติดด้วยประเด็นนะ
แทงแล้วปล้นเหรอครับใครใครใครไปทำเหรอครับถามถามได้ไหม
ไม่รู้ใครครับวันนั้นผมยืนอยู่เฉยก็โดน
คือเป็นน้องผู้หญิงในแก๊งคุณเลยครับก็คือเล่นกันนี่แหละในร้านนี่แหละแต่ผมไม่อยากเอาเรื่องนี้มาซื้อไงผมก็อยากยื่นเพื่อเพื่อคุณรับดีกว่าส่วนเรื่องซอสอ่ะถ้าน้องไม่ได้บ้างจริงเอาคนอื่นมาแทนก็ได้ผมกดไอ้นี่ให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ผมก็อยากเล่นเต็มๆเหมือนกันนะไม่อยากมาเอาเปรียบคุณหรอก แบบขอชนแบบเต็มๆสามสิบสามสิบอ่ะ
ไม่ผมว่าอย่างน้อยอ่ะคือถ้าอย่างน้อยชนกับ lk ครับผมว่า L- lk แบบเป็นกำแพงซัมเมอร์อยู่แล้วอ่ะผมเลยมองว่าถ้าชนจริงๆผมอยากให้เป็นแบบโฮปเต็มเต็มชนกับ lk เต็มเต็มน่าจะสนุกกันมากกว่านี้ไหมครับแบบ
เพราะว่ามันเป็นซอสหลักผมด้วยอะ
สุดท้ายถ้าเอาคนนู้นมาเอาคนนี้มามันก็สุดท้ายมันก็เป็น เป็นเป็นคำพูดที่แบบมันก็สุดท้ายถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะใช่ไหมมันก็เป็นภาพที่แบบโฮปก็บอกว่าคนไม่พร้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่า รอรอใส่กันเต็มเต็มทีเดียวให้แบบ ไอ้นี่ไปเลยน่าจะสนุกกว่าไหมแบบ อย่างน้อยเล่นกันตอนนี้ไปผมมองว่ามัน เอาพูดกันตามตรงผมปล่อยเออผมปล่อยอะไรสุดท้ายก็แค่ห้าสิบใบถูกไหมมันก็จบมันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะ get get feel ใช่ไหมครับเพราะ สุดท้ายถ้าเจอกันจริงๆก็เป็นถ้าเป็นในนามโฮปเต็มเต็มกับ lk เต็มเต็มผมว่าน่าจะสนุกกว่านะ ถ้าแบบอย่างน้อยพูดว่าแบบเราไม่ได้ชนกันบ่อยอะไรเงี้ย
ไม่แต่มันมันแค่สองคนเองไม่ใช่เหรอครับที่ไม่ว่างอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ของผมเปลี่ยนคนเป็น
มันเป็นหลักไงมันเป็นหลักไง
ไม่แต่ของผมเปลี่ยนคนเป็นสิบเลยนะ
ถึงเปลี่ยนคนมันโอเคคือโอเคครับ
มันมีแค่ชื่อครับ lk อ่ะมันมีแค่ชื่อแล้วตอนเนี้ย เนี่ยบอสตีเสนอตัวเนี่ยซอสพิเศษไปเนี่ยเอา
เฮียติอยากเล่นด้วยเปล่าเฮีย
อะอะไรนะครับ
แล้วเฮียตีกับเฮียบอลนี่ไงเนี่ยเฮียตีกับเฮีย
เฮียอยากเล่นด้วยเปล่า
อ๋อ
บอลน่ะเออ
เอาเฮียบอลเลยครับเอาเฮียบอลเลยผมผมเสนอให้เฉย
อ้าว
เอา
ทำไมเฮียทิ้งกันอย่างเงี้ย
พูด พูดพูดไปกันแล้ว ไม่ไม่มีเวลาครับไม่มีเวลา
ไอ้ไหม โอ้แน่นเลยว่ะ
เอาไอบอลมาก็ได้มั้ง
โทษทีครับ
ว่าไงไอ้ก๊อฟ
ไอบอลกับไออดัมไอตัวเอ๋ออะไรนั่นน่ะ
เอาไอ้บอลมาเหมือน
โทษที
ไอ้ไอ้ไหมอะไรไม่
ไม่ได้เอามาเล่นนะครับ กว่าจะมาก็ตั้งแต่สี่ห้าทุ่ม
โอ้โหอะไร
รอผมรอผมน่ะ ไปปลายเดือนเนี่ยเหรอเฮีย ถึงเฮียยื่นมาเนี่ยผมผมก็ปัดเฮียก็มาซื้อเรื่องต่อสุดท้ายมันก็ตีแค่ห้าสิบใบ
อืม
ผมก็หม่งก็จบแล้วห้าสิบใบ มันจะไม่สนุกอ่ะเด็ก
แบบ ถ้าแบบเราคุยกันไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยแบบตีหลังสักวันที่ยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยครับแล้วจะเซตกันสักร้อยใบร้อยห้าสิบใบผมก็ไม่ติดนะอย่างน้อยแบบว่าถ้าแบบเซตกันมาแล้วทำทุกอย่างให้พร้อมแล้วมาเจอกันทีเดียวมันจะได้เต็มเต็มหน่อย ชนกันตอนนี้เลยผมก็บอกตายเปล่าอยู่ดีของผมก็ตายเปล่าอยู่ดีอะ
แล้วไอ้สองคนนั้นมันไปบวชแล้วเหรอ
เออเข้าวัดเออเข้าวัดเป็นเตรียมครับ
พรุ่งนี้ปะเหมือนเหมือนเขาวันพรุ่งนี้นะ
ใช่พรุ่งนี้เข้า
แต่ถ้าได้เล่นกันจริงๆก็จะหม่งก็ได้นะครับเพราะผมก็มีวิธีแก้เรื่องหม่งอยู่ แต่ผมผมพูดตรงๆนะอยากอยากให้บอสหวังรับนะผมยื่นไปเนี่ยเพราะว่า เรื่องที่ผมจะซื้อมันมันค่อนข้างแบบ มันไม่ควรจริงๆอ่ะผมไม่ได้ไม่ได้อยากทำอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
ไม่ถ้า ไม่ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนะอย่างนั้นอะถ้ายื่นมาไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่จะซื้ออะปัดทิ้งให้ผมได้ไหมล่ะ
ไม่มันต้องจบอยู่แล้วนี่ถ้ายื่นไปแล้วรับอ่ะมันก็ต้องเคลียร์ทุกแผลอยู่แล้ว มันคงไม่แบบ
ได้ครับงั้นงั้นเฮียยื่นมาเลยครับเดี๋ยวผมรับให้
โอเคครับได้ครับ <coughs> เอาไป
เนี่ยพี่ก๊อฟอยู่อะยื่นตรงนี้ก็ได้ครับ ก๊อฟอยู่หรือเปล่า
หน้าสภาดีกว่าหน้าสภาดีกว่าได้เป็นทางการหน่อย
โอเคครับหน้าสภาก็ได้ครับ
ก็ไม่ได้ยินแล้วล่ะ
เอากูป้ายเดมึงอ่ะเอากูไหม
ว่าครับ
เอ้ย
เฮียเดมึงอย่าห้าวให้มากนะ
ดิวสำเร็จว่ะดิวสำเร็จว่ะฮัลโหลหน้าพาดิ
ว่าไงเฮียเบิร์น
ใจเย็นพี่น้องเอง
มึงเอากูป้าไอ้เฮียเด
เฮ้ยกูยังไม่รู้เรื่องเลยแก๊งพร้อมไม่พร้อมแต่ไอ้เหี้ยกูยื้อ เอาขึ้นมาเดขึ้นมาเด ไอ้เหี้ยกว่าจะเล่นกันแม่งได้คุยน้ำลายเปียกเลยไอ้สัตว์
วันนี้วันนี้วันนี้เราเราจะมีแค่เราจะมียี่สิบเก้าคนพี่หมูล้านหนึ่ง
เอ้ยไปนอนดีกว่า
พี่เราแทงก็เหรอพี่จะได้เก็บของ
ไม่ไม่ไม่ยื่นพี่ยื่น
ไม่แทงคุยกันคุยกัน
เออ โดนกูบีบมันโดนกูบีบคอไอ้บอสหวังมันโดนกูบีบคอไอ้เหี้ยไงอะน้อง
ร้อยใบสิบเอ็ม
เหลี่ยมพี่คมไหมอะ
ต่อเดิม
น้องว่าเหลี่ยมคุยพี่คมไหมแค่นั้นแหละอืมพี่มีไพ่ไงพี่เลยไม่งั้นพี่ไม่กล้ามาคุยอย่างนี้หรอกพี่มีไพ่ถืออยู่ในมือ เออแค่นั้นน่ะ